ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็มีวัตถุมงคลนะครับ เป็นของดีราคาเบาๆที่น่ามีไว้บูชานะครับ มาแนะนำแล้วก็ส่องให้ได้รับชมกันนะครับ วัตถุมงคลในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นรูปเหมือน พระสังกังจ่ายนะครับ ของหลวงปู่เหมือนนะครับ วัดบ้านคลองสายใต้นะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ พระผงสังกังจ่ายรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นรวยเปิดโลกนะครับ โดยหลวงปู่เหมือนนะครับ ท่านก็เป็นพระสุปฏิปันโนที่มีจริยวัตรอันงดงามอีกหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็เป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปนะครับ ที่ได้เข้าร่วมพิธีนะครับปลุกเสกนะครับ รุ่น รวยทันใจนะครับ ในปี 2543 กับหลวงปู่หมุนนะครับ ซึ่งหลวงปู่เหมือนนะครับ ท่านก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่หมุนนะครับ แล้วก็ ในวันที่ 27 นะครับ กรกฎาคมปี 2545 นะครับ ท่านก็ได้ละสังขารอย่างสงบนะครับ หลังจากที่หลวงปู่นะครับได้ละสังขารแล้วนะครับ สรีระสังขารของท่านนะครับ ก็ไม่เน่าเปื่อยไปตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับสำหรับพระเกจินะครับที่ มีอภิญญาณสูงนะครับ ก็ทำให้ สังขารนะครับ ไม่เน่าเปื่อยไปตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับ ที่หลวงปู่นะครับ ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเอาไว้นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นวัตถุมงคลที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นักนะครับ ทำให้ราคาการเช่าหานะครับ ก็ไม่ได้สูงขึ้นนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่น่าบูชานะครับ ในราคาเบาๆนะครับ อยู่ในราคาหลักร้อยนะครับ 100-200 บาทก็สามารถเช่าหาบูชาวัตถุมงคลดีๆแบบนี้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนนะครับ ไป เช่าวัตถุมงคลอะไรที่แพงมากมายนะครับ ให้เราลองเปิดใจนะครับได้ลองศึกษานะครับ ประวัตินะครับของหลวงปู่เหมือนนะครับ ท่านก็ถือว่าเป็นพระเกจิที่น่าเคารพนะครับ แล้วก็น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ ที่ได้จัดสร้างแล้วก็จัดทำเอาไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่เราสามารถใช้บูชากันได้นะครับ วันนี้นะครับก็มาลองส่องวัตถุมงคลที่เป็นเนื้อผงพระสังกังจ่ายรุ่นรวยเปิดโลกรุ่นนี้กันดูนะครับ โดยด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปพระสังกังจ่ายนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นปลาตะเพียน2ตัวแบบนี้นะครับ มีอักขระยันต์ต่างๆนะครับ อยู่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ตัวองค์พระนะครับก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อผง มาดูรายละเอียดแล้วก็ความคมชัดนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดรายละเอียดต่างๆนะครับ ขององค์พระนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่นะครับ มีผงมวลสารต่างๆนะครับนำมาจัดสร้างในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ จะสร้างในวาระนะครับ104 ปีนะครับของหลวงปู่เหมือนนะครับ นี่ครับเป็นอักขระยันต์ต่างๆนะครับ ตัวองค์พระนะครับ เนื้อพระนะครับ มีมวลสารนะครับ องค์นี้ก็ได้มาสภาพที่มีความสวยงามเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นอักขระยันต์นะครับ ที่ลงเอาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ จะมีตัวหนังสือนะครับที่กดพิมพ์นะครับ เป็นตัวหนังสือเขียนว่าหลวงปู่เหมือนนะครับฐานุตโมนะครับ104 ปีแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ ออกแบบมาได้มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ เป็นวัตถุมงคลที่ผ่านการปลุกเสกนะครับ โดยหลวงปู่เหมือนนะครับท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเอาไว้นะครับสำหรับวัตถุมงคลในรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าโอกาสนะครับ นำมาให้ได้รับชมกันนะครับพอดีผมก็ได้มาในราคาเบาๆนะครับ ซื้อมาในราคาหลักร้อยเหมือนกันนะครับ เป็นพระที่ยังไม่แพงนะครับ แต่ก็เป็นพระที่เราสามารถใช้บูชา เพื่อใช้พุทธคุณกันได้นะครับสำหรับวัตถุมงคลนะครับ ถ้าจิตใจแล้วนะครับ เกิดความศรัทธานะครับ เกิดความเลื่อมใสนะครับ ในวัตถุมงคลนะครับปาฏิหาริย์ก็ย่อมแสดงให้เกิดอยู่เสมอนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการบูชาวัตถุมงคลนะครับ เราไม่สามารถนะครับการันตีได้นะครับ ว่าบูชารุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนั้นแล้วจะดีสำหรับเรานะครับ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับจิตใจ แล้วก็ความศรัทธาส่วนตัวนะครับ จากการใช้วัตถุมงคลนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเรามีความศรัทธานะครับ มันทำความดีนะครับ วัตถุมงคลก็จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ แล้วก็ช่วยส่งเสริมนะครับ ให้ชีวิตเรานะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็มีความก้าวหน้าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับบุญพาวาสนาส่งนะครับ แล้วก็อยู่กับกรรมของเราด้วยนะครับ วัตถุมงคล ต่อให้ดีเด่นเพียงใดนะครับ วันหนึ่งก็ เราก็หนีกรรมของตัวเราเองไม่พ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสัจธรรมของชีวิตนะครับ ที่พระเกจินะครับต่างๆ ก็ได้ เคยสั่งสอนเอาไว้นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับนำพระหลักร้อยนะครับ มาให้ได้รับชมความสวยงามนะครับเผื่อท่านใดนะครับ ได้เห็นนะครับ ได้ชื่นชอบนะครับ ก็อาจจะอยากหาเช่ามาบูชานะครับ ก็ให้ลองศึกษาข้อมูลหรือประวัติ ของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ ลองเช่าวัตถุมงคลของท่านมาบูชาดูนะครับเผื่อบางท่านนะครับ อาจจะถูกชะตาถูกโฉลกกับวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ ก็อาจจะช่วยส่งเสริมชีวิต ให้มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ลองบูชาดูนะครับ หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ วัตถุมงคลนะครับ ซึ่งวัตถุมงคล ก็ล้วนแล้วแต่มีหลายเกจินะครับ หลาย คณาจารย์นะครับ ให้เราเลือกบูชานะครับ อยู่ที่งบประมาณแล้วก็ความศรัทธาของเรานะครับ ว่าเราจะเลือกบูชาวัตถุมงคลของเกจิท่านใดนะครับ หรือของสายไหนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราเป็นคนตัดสินใจทั้งสิ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอกบูรพาก็ นำมาส่องแล้วก็ ให้ได้รับชมนะครับ เป็นวัตถุมงคลของพระเกจิอีกหนึ่งรูปนะครับ ซึ่ง เป็นพระเกจิที่ สังขารไม่เน่าเปื่อยนะครับ แล้วก็มีจริยวัตรอันงดงามนะครับ อีกหนึ่งรูปนะครับ มาแนะนำให้ได้รู้จักนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ